เป็นจำนวนมากนะครับ ทรงจำและก็ ในใจของพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่าน เป็นอย่างดีเลยก็คือพระเจ้าอยู่ครับ ทหารบกที่ 44 หัวหน้าค่ายเขตอุดมศักดิ์ ได้เดินทางออกจากบ้านพักรับรองมายังบริเวณที่ นะครับ แล้วก็มี หลวงนั้นทรงห่วงใยปัญหาความทุกข์ยากของราษฎรอย่างเสมอ ใกล้ ครับก็ถือว่าวันนี้เป็น โอกาส อันเป็นมงคลยิ่งนะครับที่ ข้าราชการกำลังพลและก็ครอบครัวชาวค่ายเขตอุดมศักดิ์ ประกอบไปด้วยมณฑลทหารบกที่ 44 ซึ่งก็มีทางท่านพลตรีสุรเทพ หนูแก้ว ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 44 ครับแล้วก็เป็นหัวหน้าค่ายเขตอุดมศักดิ์ มีกำลังพล จากหน่วยภายในค่ายเขตอุดมศักดิ์ไม่ว่าจะเป็นกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 15 นะครับ ปัจจุบันก็มีทางท่านพันโท ภูกิจเรกิติภูมินะครับดำรงตำแหน่งเป็นผู้บังคับกองพัน ที่กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 15 ปัจจุบันนักศึกษาจากมณฑลทหารบกที่ 44 ครับ พันโทสรพงษ์บนมาครับดำรงตำแหน่งเป็นผู้บังคับหน่วยปืนและก็ทางโทหัวหน้าค่ายเขตอุดมศักดิ์ ครับ พันโทธนพงศ์สังคเนแล้วก็มีข้าราชการ เจ้าหน้าที่ของสำนักงานสงฆ์พระมหาทานสิทธิโท วันนี้ ก็ได้มาร่วมกัน ในการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และก็เพื่อความเป็นสิริมงคล ของ มาครั้งที่หนึ่ง นะครับ ที่ท่านสร้างไป นะครับก็นำพี่น้องประชา ก็เดินทาง เข้าทางต่างๆวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชน ในพื้นที่จังหวัดชุมพร ที่ได้มาให้เกียรติร่วม ทาง การสำคัญในวันนี้ก็เป็นการเดินทาง รับบาตรพร้อมกันนะครับ ครับเมื่อ ท่านผู้บัญชาและก็ ผู้ร่วมพิธีได้ทำบุญตักบาตรเรียบร้อยแล้วก็ ในส่วนของ ผู้ร่วมพิธีนะจะเดินทาง แล้วก็ พิธีในขั้นตอนของการ
เคารพด้วยนะครับ และก็ ถวายความเคารพพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า พลตรีสุรเทพหนูแก้ว ผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ 44 พร้อมด้วยสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลฐานบกที่ 44 และกำลังพล ของหน่วยทหาร ภายในค่ายเขตอุดมศักดิ์ ที่มาร่วมชุมนุมพร้อมเพรียงกันณที่นี้ ต่างมีความปลื้มปิติ เป็นล้นพ้น ที่ได้แสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในโอกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่ง ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ล้วนสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม อย่างหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงปฏิบัติ บำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ
พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ถวายพระพรขออนุญาตเรียนเชิญครับ ได้เข้าไปในการนะครับ
ครับ1 2 3
เรื่องที่3นะครับมีท่านประธานและก็สมา
1 2 3อีกภาพครับ ครับ1 2
ชิกผู้บัญชาการระดับสูงนะครับได้เข้าไปในบท นั่งโดยรับรอง จากนั้น นะครับเมื่อท่านประธานนั่งโดยรับรอง นะครับ โดยทางท่านรองเป็น ประจำยัง ศาสนพิธีนะครับ
สมเด็จพระพันปีศรีสยาม สมเด็จแม่จอมธาราสง่างาม ทั่วเขตคามขอพระองค์ทรงพระเจริญ กราบนมัสการท่านพระครูบรรหารธรรมสิทธิ์เจ้าคณะตำบลด่านทุ่งเจ้าอาวาสวัดเขากล้วย ประธานฝ่ายสงฆ์ที่เคารพพระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความที่พระองค์ท่านได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ ที่ราชบพิตรเพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงพสกนิกรชาวไทยและทั่วโลกจึงได้มาประชุมกันแล้วในสมาคมแห่งนี้เพื่อแสดงออกถึงความจงของท่านจึงได้จัดให้มีพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล ถวายการมณฑลทหารบกที่ 44 ประธานในพิธีที่เคารพได้กรุณาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาและเปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายพระราชสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ตามลำดับเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมยังภันเตจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทธัสสะ
นะโมสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธัง
สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะสัมพุทธัสสะ สรณังคัจฉามิธัมมังยามิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา